นะเดี๋ยวพ่อให้ติ๊บติ๊บติ๊บก้อนใหญ่โอเคไหม
จ้าปู่
เฮ้ง
สาธุ
ขอใครอีก
รางวัล
ทางนี้ว่ะ
จ้าปู่
ทุกคลิปอะไรกัน
เป็นไร
เวลาครูสอนน่ะนะตั้งใจฟังหน่อยสิ คักแน่
อวยพรวันเกิดปู่
แห่อะไร
โอ้ยอะไรนะ
ทั้งที่
เอาว่าท่านแหบบอก เอาว่างไว้ก่อนค่ะอันนี้เอฟคือผ่านทางช่องบักเครื่องเอกพาด้วยเงินจำนวน 4,499 บาทกันว่ะ อ้าวขอให้ลูกหลานทุกผู้ทุกคนได้คือได้เครื่องมือแล้วนะลูกเนาะ
ครับ
ขอให้หึงๆแล้วก็รวยๆทุกๆคนนะลูกนะสุขภาพแข็งแรงให้ได้คือได้ค่ะทำพุทธศาสนาต่อเนาะ
อายุจักปี
เสริมทางบารมีชักชงไปลูกหึงๆแล้วก็รวยๆทุกคน
อายุจักปี อายุจักปี
อ้าวอีกงานน้อยเอาไปไว้ระวังหก อะไรนี่
FC ร่วมบุญกับปู่
อันนี้เอฟคือเหมือนเดิมดาวรัตน์เนาะถือบุริมขอรวมถวายรวมขังแล้วพอให้ติ๊บให้ตับทีมงานนั่งไว้ขันนะ
ใบลอยน้อย ใบลอย ใบลอย
ให้อื้อนั่งหลังมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเหมือนกันแล้วก็รวยเหมือนกันนะลูกนะเจริญเจริญ เขาใครอีก
อันนี้อวยพรวันเกิดจ้ะปู่
Happy birthday แบบไปนะถึงว่ามันไปหลังนี่ เด็กหญิงอีกแล้ว เด็กหญิงอีกแล้วเด็กหญิงอีกแล้วจักปีมันก็ได้
บ่ได้บอกจ้ะปู่
เด็กหญิงพัชราชมพูเพชร อวยพรวันเกิดหน่อยจ้า อีหยังนางบุญถึงกับเกิดน้ำเขาบอก
อ๋อจ้ะนั่นเป็น
นางอมรานายณัฐพงษ์ นายตะวันฉายตื่นฉายบอก ร่วมบุญมา400 บาทแล้วก็อวยพรวันเกิดให้เด็กหญิงพัชรา Happy birthday แบบกอไก่ Happy birthday แบบคอไข่ Happy birthday แบบคอควาย Happy birthday to you เอาเด็กหน่อยเนาะ เอาเด็กน้อยเกิดเขาก็กอเอิร์ดกอไก่กันก็เริ่ม
ครับปู่
กอเอิร์ดกอไก่เคาะไข่อยู่ในเราคอควายเป็นของเรา คอคนใช้เงินเปลืองมันเป็นอย่างไรนะเด็ก ขอให้ครอบครัวของเด็กหญิงพัชราเนาะทุกผู้ทุกคน ทุกท่านวันเกิด แล้วก็มือโขกมือรักมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเนาะเอาเรียนเก่งๆนะลูกนะหัดว่าก่อไก่ของมันได้เด้อ เจริญเจริญ มาอวยพรแบบนี้ จะมาแล้วบอกแค่อีกจะเป็นเรื่องน้อยเด็กชายเอกชัย Happy birthday แบบผู้เฒ่าเข้าใจพอว่าจังถือคือเก่าพ่อหงจักคือเก่าจะมาตัวจะมาเอา เข้าใจนะ โมจังโมจังโมจัง อีหยังเดียว เขียงไงอีขามมาจากไหน นำบ่ได้เลยไงอีขามแค่ว่าเหลือ
จ้าปูของลูกก็เสียอีกหมดแล้วปู
โอ้หนักโอ้
หมดแล้ว
แขนหลุด แขนหลุดอีกแล้วอีนางนางน้อย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วขอยืมเงินอีกแล้ว
ครับปู่
ว่าให้ยืมแบบมึงเท่ามือได้ใจหลายอย่าง แห่เอาว่าไม่แห่ว่ะ อีนั่งก็กก็บอกแค่อีก ขอคารวะอีกพ่อขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมันขอถามหน่อยพ่อวันนี้จะออกตัวไหนเร็วๆจะกดไม่ทันอ่ะบอกแค่อีกจ้องแล้วนะจ้องแล้ว เอาตอนนี้ว่ะ
จ้าปู
เอาตอนนี้ตอนปอกระเติมใช่ไหม
จ้าปู
เอาต้มไก่มากินหน่อย จะกินต้มไก่แล้ว ไก่เขาขายบ่แพงหรอกบอกแค่ก็คือนะครับ ว่าถ้าบ่ถึงมือว่ามือนึง แล้วใจนอนพ่อ ไปคือไก่จักตู่ก็ได้ดอกท่อกำปั้นก็ได้ดอก พ่อได้มาเฮ็ด อุจุกินก็ได้ดอกกินจักถ้วยก็ได้ดอกขั้นคือชื่อหลายนั่นน่ะ เฮ็ดอุจุจักถ้วยก็ได้ดอกไก่น้อยก็ได้ดอก ไก่ตัวละ70 80นั่นน่ะ
70 80ติปู่
บาทจะเอาแพงดอกพอบ่กินเปลือง
ครับปู่
70 80จะคือชื่อหลายเพราะมันลืมมา
<laughs>
เนี่ย ไอ้พ่อเป่าไปแค่ว่ามึงลืมจะคือ
70 80
ครับปู่
ว่า พ่อกับว่าจะความจริงนะลืม
ครับปู่
ว่าจะมาเขียนมาคมให้กันเถอะ เนี่ยเนาะ
ครับ
ไปคือเลยไก่น่ะเข้าใจไหม
จ้าปู
ตรงนั้นใจทึบไปทึบมึงหรอก บ่แพงหรอกเข้าใจว่าถือ
ไป
ครับ
ก็ถือ
ตอนใดจะปูเวลาใดจะปู
ว่าจะกินเครื่องบ้านนั่นแหละมันจังแคบ เพราะเขาเชื่อนั่นไหม
ครับ พอกระเทิน
เก็บทึบไปทึบ เอาปลาขามแทงน้ำแล้ว
จ้าปู
มันจังแคบนะ เนาะโอเคไหมปะเอตกลง
ครับ
ครับปู่
ไหมจะกินต้มไก่เนี่ย
ครับ
จะกินต้มไก่วันนี้น่ะ
ใส่ผักอีตู่โคกบ่ล่ะปู่
ว่าก็ใช่เราพักอีกตัวนั่นน่ะแต่ว่าอันลืมบ่ได้หูจักบ่จะลืมใช้หนัง
<laughs> ใส่หยังครับ
ใช้หมอ
ใส่หม้อ
คันบ่ใช้หมอต้มบ่ได้เด็ดขาด
<laughs> ครับปู่
ลืมแล้ว มันเป็นจังซั่น ขอให้บักเขืออืดมือเข้ามือรับมือเข้ามือไม้ให้ไปคือไก่มันเสมอเข้าใจไหม
ครับ
จ้า
ครับสาธุ
ปู่
หึงๆแล้วก็รวย
สาธุ
ซื้อมาต้มได้กินเลยนะปู
เอาต้มแล้วมันก็ได้กินแต่ก็ว่าต้มมันคือได้กินจังไงผู้ได้กินไก่หรือว่ามันปอบ
ปู่
ไม่ได้ถือปอบแล้วเรื่องกินไก่หรือมันน่ะไม่หนังหรือ
แม่ครูว่าอั่นอยากเบิกค่าหินน่ะนะ
เอาอีกแล้ว
ครับว่าจะให้ทุบไอ้นั่นเก่าลงไหมครับกุฏิเก่าลงแล้วจะเฮ็ดสร้างกุฏิใหม่ให้ว่าซั้นว่า
คือแค่กุ้งมาให้ผู้ใดดู
ยามลูกหลานเพิ่นอยากมาบวชบาบวชบนสิได้มีพักอาศัย
โอ้ ยดื่มบัวบ่ได้ดอก
FC แหล้วปู่
คือเรียกร้ายคือเรียกร้าย
<laughs>
เข้าแล้ว ยิ้มว่าคือบวชบาเท่า
บ่ครับ <laughs>
ยิ้มยิ้มตัดกิเลสที่บ่ได้ปู
ตัดบ่ได้เท่าบ่ได้บวชดอกชาตินี่นะบ่ได้บวชบ่ได้บวชบวชพ่อบวชได้หรอกนั่นแหละ บวชกับพ่อกำการนี่แหละอ่านหนังสือก็บ่ออกนั่นแหละ
<laughs>
เท่าเด้ ท่องนะโมบ่มือใดท่องนะโมบ่มือใดก็ใช่แหละ จะทำอะไรนะ
ไอ้สร้างกุฏิว่าซั้นปู่
คือทางกุดบ่
ครับ
ให้พระรู้บ่
ก็ให้พระไว้ให้อยู่ล่ะครับ ยามเพิ่นไปบวชแก้บาแก้บนซั้นแหมปู่ อยู่วัดปู่เททองเราล่ะปู่
มันแม่นบ่ล่ะคือบ่
จักแหล้ว แม่ครูว่าจั่งซั้นเดะ
คือเขาหึงมาคือ
ครับ ถมหินจัก30รถว่าซั้นปู่
เขาถือไปเฮ็ดกับไปเว้าเขาก่อนให้มาคู่น่ะไปเว้า
ครับ
บ่เว้าบ่ได้นะ
ครับ
ไปเว้าว่าคือเขาหึงว่าคือลือของเก่าออกคือของใหม่เนาะ
ครับ
ขอจากปู่โขงก่อนนะ ปู่โขงอนุญาตก็ได้เนาะ
ครับ
ในเมื่อจะเคยบ่ยากหรอกบ่ยากหรอกเดี๋ยวพ่อพาไปบอกคำเดียวขนาดนั้นนอกนั้นปู่โขงบอกหมดแล้ว
<chuckles>
บ่เป็นนั้นสถานที่เพิ่นเนาะ
ปูรีบ
เมืองรับเลยมันก็เป็นอย่างนั้นเลย
อยากได้ค่าหินว่าซั้นว่า
อยากได้ค่าหินอีกว่ะ
ครับ
เบิกอีกว่ะ
เบิกเอาเนาะปู่
เบิกด้วยอีนั่ง มือว่านก็เบิกแล้วว่า
<laughs>
มือว่านเบิกค่าถือว่าค่ะ
ครับ
เมื่อนี้เบิก ถมหินอีกเลยว่ะ
มันคนละส่วนจ้ะปู
ครับ เออ
กะหูก็รอว่าคนละชวนค่าถือกับลือมันบ่คือกันเด้อ
<laughs>
ค่าถือกับเพชรกุกกับบ่คือกัน ปูพญานาคกับอันท้าวเวสสุวรรณกับบ่คือกันเด้อหน้าตาคนละอย่าง
จ้ะปู
ครับปู่
มาเปิดกันค่ะ เอาคือเขาหึงมาจึง
ครับ ได้ยินแม่ครูว่าจั่งซั้นล่ะครับ
แต่ว่าไปว่าก่อนเด้อ
ครับ
คือขอเงินมึง
ขอเงิน แม่ครูว่าอยากขอเงินว่าซั้นว่า พอได้ค่าติ๊บค่าตับคืนมื้อคืนนี้ว่าซั้นว่า
เอาแต่จื้อแบบตาคือบอกมาขึ้น นั่นแหละคักขะดอ
<laughs>
เป็นผู้ขาวคักขะดอ เนาะเนาะ
ครับ <chuckles>
มันทั้งหมดแล้วมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
มันก็จะได้ไปได้ปูแรง
เอาจังคือ จะทำกูใช่ไหม
จ้ะปู
ครับปู่
เอาพ่อคือหายมือเนี่ยหายน้อยก็ว่า390ไป390ไป
390
ไป แต่มันเดี๋ยวมันทัวมันขึ้นหลายมาพอว่า
<laughs> ครับปู่ <chuckles>
ว่างามนะลูกหลานขอแต่เงินคู่มือคู่เว้น
ปู่
เกิดเป็นมือมาขอแต่เงินเลย
ปู่เงินหลายเนาะ <chuckles>
ก็ร้ายก็บอกว่าแต่ว่าก็ขอสมภพ ขอแต่เมื่อมือมาเว้น ว่าเมื่อมือมาเว้นต้องไปนึกไปคอย ที่ชดตรงกันก็ได้ว่างช่อนทั้งวัน เป็นห่างก็หรือเดี๋ยวมันธรรมดา คิดว่าเหตุการณ์คักๆแล้วลืมเลย
ครับปู่
พ่อถึงนกมาแล้วพ่อแล้วพ่อขอแล้วโอ้ ถึงนกโบกเลยกันนะ เดี๋ยวว่างซะก่อนเดี๋ยว ก็มาถึงชดต้มไก่พ่อมันตัวนี้พ่อฉันให้ มัดมือมา
ครับปู่
จะกินข้าวก็ไม่กินแคบเลยรบกวนด้วยค่ะ
บอกกันว่าเรียกไก่
ใครว่ามันขึ้นคือกันได้ไหมโจโทษไปว่า
ครับปู่
พ่อกำลังจะกินข้าวไปโจถูกเขาดังพ่อ
<laughs>
มันคือกินข้าวแค่บ่เนี่ยพ่อว่าจัง พ่อเนี่ยเด้อทูพ่อทำเขียนการเขียนกูให้กินข้าวจักข้ามก่อนพ่อว่าจะโกจะเกินนะ ว่าจะกูถูกขืนอ้าวพ่อเขียนว่าทำ เขาว่าท่านเปิดกล่องดูนะ
ครับปู่
เขียนดังเดือบ่พ่อ นักธุรกิจไงเนาะ
<laughs>
มันก็ยากน้ำลูกน้ำหลานนั่งกินก็มีผู้ไปเอิญลูกคุณกรุงเทพกับมือว่าพ่อ ช่วยจะขายของบ่ดีช่วยพ่อขายของบ่อ้าวที่ได้กินวันนี้ได้กินบ่พ่อว่า มันคือยากคือค่าแท้
<laughs>
พวกนวดอยู่ต่างประเทศก็คือกันได้ว่า
ครับปู่
พ่อเอิญลูกค้า ว่าได้กินดอกเขามือหนึ่งว่าค่ะพ่อว่าเอิญเข้าไปเอิญเข้าไป
<laughs>
ตา มาช่วยผู้ขาลูกค้าบ่มือ คักแน่ จักนอนมันอีหัวหงองเลยบัง พ่อเอ้ยช่วยผู้ขาก็คือตายแล้วให้คนมาเถิมสวยกัน
<laughs>
ช่างเขาสวยกับพ่อช่างเขาสวยเลย
ครับปู่
มันคือหนักคือข้าค่ะ ลงสิได้กินบ่นอนพ่อว่าจังซี่
<chuckles>
เอิ้นไปคุกหมังคุกแก่มา
<chuckles> ครับปู่
นวดก็กะเอิ้นมาเอิ้น
ครับ <chuckles>
ตัดผมก็กะเอิ้นพ่อ ก๋วยเตี๋ยวขายบ่ดีกะเอิ้นพ่ออีกได้อ พ่อก๋วยเตี๋ยวมันเหลือหลายมาพ่อเอิ้นคนมากินได้ว่าข้างว่า เขาก็บ่มากินแล้วเขากินแล้วได้จ่ายเงินเนาะ ขั้นแก่พื้นค่าเด้อมันก็ได้ขายอยู่เลยละยืม
มีคนไปอุดหนุนพิซซ่าเด้อปู่
ครับปู่
อะไรนะ
พิซซ่าจ้ะปู่
เนี่ยคือค่ะ
มีคนไปอุดหนุนพิซซ่า
เอาอีกแล้วว่ะ
<chuckles>
ค่าไฟหวกนะบอก พอเปลี่ยนชื่อให้แล้วเข้ามาหวกเป็นอ้วกแค่
บ่ <chuckles>
ค่าไฟบอกแค่อ้วก กินแล้วหักว่ากันหักแต่หักแต่เนาะ
ได้หลายแล้วจ้าปู่
อิ่มหลายเนาะ อ้าวคือได้คือรักลูกค้าโอ้เอา อ้าวว่าจังไหนวิ่งมาคือให้กินนะ
<chuckles>
มันคือเอิ้นอีก
บ่กล้าเอิ้นดอกปู่
แล้วว่าคือกินน้ำบอกพระพ่อไปจังเลยแล้วว่ากินกระเทือน ว่าแล้วว่าทัว เทือนน้ำบุญน้ำหลายปากเปียกปากเนี่ย เบ้าคือมัดมือมัดเว้นเลย แต่ว่ากับบ่คันหรอกว่า วัดลูกร้านทวัดวัดทุกวัดใจ หักแน่นะวัดมือวัดเป็นก็ได้ก็ได้
ครับปู่
รอบมือ500รอบมือ5,000ไปแล้วหันนะ
<chuckles> ครับ
มีกำลังใจรู้จักว่าลูกหลาน
<laughs>
พ่อหอมปากหอมคอ ได้เงินบ่ละบอกนั่นน่ะ
ได้ยินอยู่ครับปู่
ค่าถึง390
ครับ
มึงหนึ่งมาคู่บ่เขียนเรื่องข้างเด้อมึง มึงจักว่าเป็นยังก็บ่เขียน
เป็นหยังครับปู่
ตื่นสวย
ตื่นสาย
ไปยังคือตื่นสวยพาปูไปเที่ยว
<laughs>
350
เออ <laughs> ครับ
แรกไป เจอแน่มือแรกเจอแน่
ครับ <laughs>
เมื่อวานไปหนาว
ให้แม่ครูมันหมานตั่วปู่
ว่าเมื่อเช้าเราคือเมื่อเช้าบ้านนึก
<laughs>
ว่าเราเมื่อไหร่
ครับ
ม้วนเลยม้วนอีกแล้ว
ครับ
เหมือนมันคือนางเปิดกระดัง
<laughs>
ถ้าเขาเปิดแค่เออปะ เขาเปิดง่ายเขาเปิดง่าย
บ่ครับปู่ 2 ทุ่มกว่าพู้นล่ะครับ
เปิดคำว่า
ครับ
อ่ะกินต้มไก่ขายทุกบาท
ครับ
ไปบอกแค่เออไปหาคือไก่มาตรงเร็วเร็วมันคือว่าท่าน เอาช่วงบ่ายนะ ให้มือฉกมือหลับมือฉกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลมาขอให้ทองไหลมาทุกผู้ทุกคนรำรำรวยอีอะไรถ้าข้าแดงไปไหน
จ้าปู่
อาบแม่นั่งน่ะคือไปนั่งมือแรกอาบแม่
<chuckles>
คิ้วคิ้วคิ้ว เจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุ สาธุครับปู่
มาถึงเลยจ้า
ครับแนวทางต่างประเทศมื้อนี้เนาะครับเนาะ ทางช่องก็ได้ถามปู่ให้แล้วเด้อครับเด้อครับ FC ท่านใดที่รอคอย ค่าอาหารช่วงกลางวันนะครับช่วงหลังบ่ายครับหลังเที่ยงครับหรือว่าเป็นแนวทางครับวันที่16ธันวาคมพ.ศ. 2565ครับกับปู่กับฟันธงให้มื้อเช้านี้ครับฟันธง19นะครับเนาะ19ระวังกลับ16ด้วยนะครับเด้อระวังกลับมามันเป็น16ครับสำหรับค่าอาหารมื้อนี้ครับ ปู่ให้เสี่ยเอกเอาไปซื้อไก่ปู่อยากกินต้มไก่ว่าซั่นว่าเอา70 80ราคา70 80แล้วก็แอดยิ้มครับ ได้ขอค่าถมหินครับเนาะ คือว่าแม่ครูเพิ่นมีโครงการครับจะเฮ็ดกุฏิศาลาคือเอาหลังเก่ามันก็นั่นคักแล้วเนาะครับเนาะกุฏิเวลา มีคนไปบวชบาบวชบนหรือว่า แก้บาแก้บนสิครับจะได้มีหม่องพักอาศัยครับแม่ครูเพิ่นก็จะเฮ็ดจักสองหลังประมาณนี้แหละครับหลังสองหลังครับแต่อยู่ข้าง เมืองลับแลหรือว่านั่นแหละครับอยู่ไอ้ แถวแถวภูรีนะครับผม ครับปู่ได้ให้ค่าถมหินครับ390 บาทเนาะครับเนาะ390 บาทเลยครับเด้อค่าถมหินครับผมFC ท่านใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้โชคโชคมันๆลำๆรวยๆสำหรับค่าอาหาร กลางวันหรือว่าหลังบ่ายครับกันนี่แหละครับ90 70 80แล้วก็390ครับ3ตัวมันค่อยสิพอนะครับFC ท่านใดครับจะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นแชร์แนวทางนะครับเด้อบ่ได้ซักส่วนเล่นการพนันแต่ประการใดครับให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับให้โชคโชคมันๆลำๆรวยๆครับเฮ็ดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาครับผมครับสำหรับมี FC นะครับบางท่านก็สิบ่ได้เบิ่งคลิปตอนมื้อเช้าที่แอดยิ้มเอาคลิปลงนะครับ ครับปู่นี่ครับสัญญาหรือว่าฟันธงให้ครับปู่ฟันธงสัญญาใจครับ19ซื้อ19เป็นหยังคือไปออก16% FC พิจารณาเบิ่งสำหรับของนางถุงผ้าปู่ก็ยังยืนยันนอนยันคือเก่าให้97ครับเพราะว่า97นางถุงผ้าก็เขียนมาโดนแล้วครับปู่ได้โทรหานางเขียวครับอยู่ กองสลากครับนางเขียวนางแหล่ครับนางแหล่อยู่กองสลากเนาะครับเนาะปู่จะให้ใต้โต๊ะ19 บาทว่าซั่นว่าครับแต่ว่าให้19 บาทให้มันออก97FC ท่านใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็โชคๆมันๆลำๆได้ด้วยนะครับเด้อครับก็ขอให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับทุกๆท่านครับมีแต่โชคแต่หมานแต่ลำต่อด้วยครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอ FC ทุกท่านโชคโชคมันๆลำๆได้ด้วยสวัสดีครับ